พรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งของอินโดนีเซียแล้วนะครับ ตอนนี้ contender ก็มีอยู่ 3 ท่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่าตัวเต็งเราก็พอจะรู้ นะครับ คุณวารินก็คงจะรู้เดาได้ใช่ไหมครับใครครับ
ก็น่าจะซูเบียนโตไหมครับปราโบโวซูเบียนโต
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นนะแพ้มาสองรอบ รอบนี้ชนะครับ นะครับ
อืม
เพราะว่าเขาแพ้โจโจวี นะครับ พอสองครั้ง แต่ว่าตั้งแต่ 2014 นะครับ แล้วก็อะไรครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือ ตอนนี้เขาสมัครต่อไม่ได้ เพราะว่านะครับกำหนดไว้ไม่เกินสองรอบ รอบละ5 ปี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เลยทำให้เบียงโต้นะฮะสุเบียงโต้เนี่ยนะครับ มีโอกาสชนะแต่ว่าที่เขาชนะอีกอันหนึ่งเป็นเพราะยุทธศาสตร์อันหนึ่งของอะไรครับโจโจวี นะครับ เขาให้ลูกชายเขาอะ
อืม
นะครับ มาเป็นอะไรครับ รองสมัครรองประธานาธิบดี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า ระบบของ อินโดนีเซียเนี่ยเป็นระบบ ประธานาธิบดี ที่ค่อนข้างจะแปลก ก็คือนะครับ แข่งขันทั้งด้านประธานาธิบดีและก็รองประธานาธิบดี นะครับทีนี้ ไอ้ตัวที่ช่วยคืออะไรครับ เพราะว่าคะแนนเสียงของโจโจวีดีมาก เพราะฉะนั้นในกรณีก็เลยให้ลูกเขาเนี่ยนะครับ มาเป็นรอง ประธานาธิบดี ซึ่งก็ช่วยบูสต์คะแนนเสียงของอะไรครับซูเบียงโต นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ สิ่งที่คนกำลังวิเคราะห์วิจารณ์กัน ก็คือระบบเขาเรียกว่าอะไรครับ Dynasty ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ
อืม
Dynasty
โอ้โห Dynasty <laughs> ราชวงศ์เหรอครับ
หมายถึงไหมครับเป็นคล้ายๆเป็นการสืบสาน นะครับ
ตระกูลทางการเมืองอ่ะ Dynasty อ่ะ
ใช่ สืบสานนะครับทางการเมือง
อืม อืม
นะครับเพราะว่าโจโจวีเนี่ยเข้ามาจากอะไรฮะช่างไม้นะช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับเพราะฉะนั้นมี
อืม
ที่มาเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่า moderate แต่วันนี้เขายิ่งใหญ่มาก นะครับแต่ว่าที่คนเขาไม่ได้คาดถึงก็คือกำลังสร้างระบบ dynasty เพราะอะไรครับลูกชายเขาก็เตรียมไว้ตอนนี้เป็นรองประธานาธิบดี อีกหน่อยก็คงจะขึ้น ลูกชายเขาอีกคนหนึ่ง ตั้งพรรคครับ ปรากฏว่าเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา เป็นพรรคไม่เล็กนะฮะแต่ปรากฏว่าได้อะไรครับ funding มหาศาลเลย นะครับอันนี้เป็นเตรียม แล้วก็ลูกเขยเขาก็ไม่ใช่ย่อยครับ เป็นอะไรครับเป็นผู้ว่านะฮะจะเรียกว่าผู้ว่าก็ได้ที่เมืองสำคัญคือเมดาน เพราะฉะนั้นคนก็มีการวิเคราะห์กันว่า
อืม
เกมเนี้ยนะครับ เป็น นะฮะเป็นการสืบทอดอำนาจ นะครับโดยโจโจวี นะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดว่าเป็นการสร้างระบบ dynasty ซึ่งตอนแรกคนก็คาดไม่ถึงเพราะว่าตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงระบบ dynasty ของอะไรครับของซูฮาโต
อืม
ซึ่งนะครับก็ผลกระทบจากต้มยำกุ้งของเราอะ ทำให้เขาเนี่ยต้องอะไรครับต้องออกนะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในปี 1998 นะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งมีอะไรต่างเหล่านี้ก็ตอนนี้ก็กลับมาใหม่
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับในการเลือกตั้ง ทีนี้ ในการเลือกตั้งอันนี้ นะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วฮะ เป็นระบบซึ่งนะครับโอกาสที่คนใหม่ๆจะขึ้นเนี่ยลำบากมาก คุณวารินพอจะรู้ไหมครับว่าทำไม นะครับการที่จะให้คนใหม่ๆนะฮะขึ้นมาลำบากเนี่ยเพราะอะไร
โอ้บารมีกับเรื่องของทุนไหมฮะ
เพราะว่า อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งของเรื่องของทุน อันนี้ก็มีการวิเคราะห์อันหนึ่งบอกว่า
อืม
พวกทุนเหล่านี้ นะครับก่อนที่มีการเลือกตั้งก็มาพบกันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่ง แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ย
อืม
พวกเราเนี่ยจำนวนน้อย มีได้กี่คน แต่โทษที นะครับเท่ากับอะไรครับ GDP 1 ใน 3ของอินโดนีเซียเลย เห็นไหมคนจำนวนน้อยแต่มีสัดส่วนของ GDP เนี่ยเท่ากับ1 ใน 3อ่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออินโดนีเซียจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยซูฮาโตนะครับ ก็นะครับมีการผสมผสานระหว่างการเมืองกับพวกเขาเรียก elite นะครับจริงๆก็ไม่เรียก
อืม
elite ก็ oligarch ก็เหมือนในรัสเซีย
อืม
oligarch ก็คือพวกที่นะครับเหมือนกับเป็นผู้อุปถัมภ์พวกที่รวยแล้วก็มีบทบาทในทางการเมืองเพราะฉะนั้นในกรณีก็คือกลุ่มเหล่านี้
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มซึ่งนะครับผูกขาดอำนาจ นะครับคู่ขนานกับนักการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในกลุ่ม mining ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่สำคัญของอินโดนีเซียก็พวกนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนที่น่าสนใจนะฮะว่าการเมืองนะครับของเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในช่วง5 ปีแรกเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือคนก็นึกว่าเฮ้ยโจโจวีเนี่ยมาจาก อะไรครับช่างไม้เนี่ย คงจะมีการพัฒนาไอ้ตัวระบบ การเมืองของเขาเนี่ยให้มันดีขึ้น นะครับช่วยลดความแตกต่างเอาเข้าจริงๆพอมาสมัยที่สอง ปรากฏว่าไงครับมันเห็นชัดว่าไม่ใช่เลยเพราะว่าเขาฉลาดฉลาดยังไงครับเขาแข่งกับทางสุเบียนโต พอสมัยที่สองบอกเลยสุเบียนโตคุณมาไม่ต้องมาแข่งกับผม มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็อะไรครับแล้วก็เสร็จแล้วก็นะครับเอา อะไรนะตัวแทนของกลุ่มเหล่านี้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเรียงกันเป็นแถวเลย เพราะในกรณีก็คือไอ้ความหวังที่จะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของระบบ มันก็คือนะครับก็จบลงเหมือนเดิมอีกแต่ว่าตอนนี้มัน หนังม้วนนี้ยาวไม่จบ นะครับมันไปสู่เรื่องของการพัฒนาระบบเขาเรียกว่าสืบทอดอำนาจ นะครับมาทางลูกนะครับมาทางอะไรครับมาทางด้านนี้เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ มันมีความรู้สึกมันนอนมาแล้วเพียงแต่ว่านอนมาปั๊บที่น่าสนใจว่ามันคือระบบการสืบทอดอำนาจที่เกิดขึ้นทีนี้ ทำไมถึงคนใหม่ๆขึ้นมาลำบาก เหตุผลก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แปลกครับ กำหนดว่าข้อแรก คนที่จะสมัคร มาเป็น aspirant ก็คือผู้ที่จะสมัครขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี จะต้องอะไรครับ จะต้องได้รับการรับรองจาก นะครับ ทางด้านของสมาชิกสภาเนี่ย 20% ครับ
อืม
สอง จะต้องยังไงครับ ได้นะครับได้คะแนนเสียง ในครั้งที่แล้ว ไม่ต่ำกว่า 30%
อืม
คุณวารินสิครับ และใครวะ
อืม
แข่ง
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกันนี้ก็เห็นถึงหน้าตาคนเก่าทั้งนั้นแหละครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับในลักษณะของการอะไรครับเหมือนกันอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราเคยคุยกันเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
อืม
ปีนี้เป็นการเลือกตั้งนะครับกูจำได้ที่เรามาคุยกันว่า เป็นการเลือกตั้งระหว่าง ประชาธิปไตยเสรีนิยม กับลักษณะเขาเรียกว่าอะไรครับอำนาจนิยมสามแบบ แบบหนึ่งเป็นอำนาจนิยม ที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตย นะครับ ที่มีการเลือกตั้ง แต่ไม่มีการถ่วงดุล check and balance นะครับ
อืม
กับอันที่สอง นะครับ เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า democratic นะครับ democratic authoritarianism นะครับ authoritarianism นะครับ
อืม
ความหมายคืออะไรครับ เป็นระบบอำนาจนิยม ที่มาจากการเลือกตั้ง หมายความว่ามีการเลือกตั้งจริง แต่ก็จริงๆก็คือระบบเผด็จการเนี่ย ขอให้มันมีการเลือกตั้ง
อืม
ให้เป็นที่ประจักษ์เอาจริง ๆ นะครับ ไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เป็นการเลือกตั้งจริงๆ กับประการที่สามเป็นเขาเรียกว่า pure autocracy หมายถึงเป็นอำนาจนิยมแบบ pure ๆอันนี้ไม่ต้องอันนี้เลย เพราะฉะนั้นเราเรียกอันที่หนึ่ง คือ liberal เป็นแบบเรียก electoral autocracy อำนาจนิยมนะครับ โทษนะ electoral democracy เป็นประชาธิปไตยเฉพาะในการเลือกตั้ง แต่ว่าเขาจะไปเอาจริงๆ check and balance ไม่มีคนที่มา เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ครับ electoral democracy แต่ไม่ใช่เป็น liberal เพราะถ้าเป็น liberal จะต้องมี check and balance ในกรณีนี้ไม่มี check and balance เลย พวกโอลิการ์กเนี่ยคุมอำนาจทั้งหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยกตัวอย่างว่า
อืม
ปีนี้ ประชากรกว่า 50%ของโลกเนี่ยมีการเลือกตั้ง นะครับ 60 กว่าประเทศ
อืม
นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นการเลือกตั้งระหว่างประชาธิปไตยเสรีนิยมกับอำนาจนิยมแบบใดแบบหนึ่งที่เรามาคุยกันทางด้านของ
อืม
อินโดนีเซียก็เป็นแบบนี้
อืมโอ้แต่ผมก็เห็นบางบทวิเคราะห์เขาก็พูดถึงพลังของคนรุ่นใหม่
เชิญครับคุณ
แล้วก็การใช้โซเชียลมีเดียอย่าง TikTok Instagram ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าน้ำหนักของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่น้อยเหมือนกันด้วยนะครับแล้วเขาเหล่านี้เนี่ยมีปฏิกิริยากับเรื่องของอำนาจนิยมเนี่ยยังไงบ้างอะครับ
ครับอย่างน้อยแต่อย่างน้อยที่สุดที่ผ่านมาก็คงจะมีความรู้สึกในตรงนี้แต่ตัวนี้ยังไม่ได้แรงเท่าไหร่ เพราะอะไรครับเพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็เปิดให้มีการเลือกตั้งมีการแข่งขันอะไรทั้งหมด นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการปิดกั้นแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณดูลึกๆมันจะทำให้คนเข้ามาเนี่ยลำบากมากเหลือเกินอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดคนก็มองว่าเฮ้ยอีกอันหนึ่งผมก็เข้าใจว่าอยู่ในใจของคนหนุ่มคนสาวเหล่านี้เช่นเรื่องของการอะไรครับการสืบทอดอำนาจจากโจโจวีมาสู่ลูกต่างๆเหล่านี้แต่ตัวนี้นะครับมันยังพูดง่ายยังไม่เคยโจ๋งครึ่มเท่าไหร่นะเพราะบางประเทศเนี่ย นะครับไม่ต้องมีการเลือกตั้งเลยหรืออาจจะมีแต่งตั้งเลย ก็มี นะครับอย่างในกรณีการผูกขาดอำนาจเนี่ยยิ่งเห็นชัดแต่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะเราจะเห็นได้ชัดเลยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนนึงเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยน่าสนใจ ที่น่าสนใจอันหนึ่งคุณวาริน โลกกำลังเข้าสู่ยุคของอะไรครับภูมิรัฐศาสตร์ คุณว่าสุเบียนโตขึ้นมาแล้ว
อืม
ในด้านนโยบายต่างประเทศ คุณวารินคิดว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ น่าจะ
เพราะคุณก็ติดตามด้านต่างประเทศอยู่ด้วย
น่าจะเน้นความมั่นคงในประเทศมากขึ้นหรือเปล่าครับคือคงไม่ได้โปรตะวันตกมากไหมครับซูเบียนโต
คืออย่างนี้ เขาเนี่ยฉลาด นะฮะสุเบียนโต้เนี่ยนะครับเป็นคนเก่งนะครับนะฮะมีคนใครฮะถ้าจำไม่ผิดมีคนพูดเขาว่าเป็นคนพูด ไว แต่ปรากฏว่าอะไรไม่คิดลึก
อืม
บางทีพูดออกมาปั๊บเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยโหคนชักจะไม่พอใจเยอะมากเลย
อืม อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ออกมาในลักษณะนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญหนึ่งนโยบายต่างประเทศด้านเศรษฐกิจ
อืม
มาทางจีนครับ อันนี้จีนก็คงจะยิ้มได้ เพราะว่าอะไรครับผูกพันกับจีนนะครับให้เนี่ยแต่ในด้านความมั่นคง
อืม
เขานะฮะเขาจะทำไงพยายามวางตัวเป็นกลางครับ ก็คือเขารู้ฮะว่าเขาเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ
อืม
ในส่วนของการเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยโอเคเลยผูกพัน นะครับแต่ในเรื่องความมั่นคงเนี่ยเขาจะไม่อยากจะอยู่ในอะไรครับกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็คงจะเป็นนโยบายซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นนโยบายที่ต่อเนื่องนะครับในสมัยของโจโจวีและเขาก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ด้วย
อืม
ทั้งส่วนนี้ก็คงจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ นะครับ
อืม
แต่ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขากำลัง เข้ามาคุมประเทศ คนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยประมาณ200ล้านคนก็ตามแต่ว่าที่สำคัญนะครับซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือไม่ไปถึงก็มีบทวิเคราะห์บอกว่าเฮ้ย เขากำลังเป็นประเทศยิ่งใหญ่นะครับเป็นประเทศที่เป็นกำลังเป็นมหาอำนาจอยู่ใน G20 แล้วก็กำลังจะพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองให้เป็นอันดับ4ของโลก
อืม อืม
ฟังให้ดีนะครับอันดับ4ของโลกในปีไหน
อืม
2045
อืม
ผมคิดว่ามันนานเกินไป
ครับ นี่เพิ่ง 2024 โอ้อี
ตอนนี้ ปีนี้เท่าไหร่ครับ
ก20 ปีฮะอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี้ผมคิดว่ามันก็โอเวอร์ไปนะครับมีการวิเคราะห์โอ้โหว่าจะพัฒนาเพราะว่าดูจากอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจดูจากเรื่องของประชากรเพราะฉะนั้นมีโอกาสอันดับ4เนี่ยหมายความว่าไงครับ
อืม อืม
หมายความว่านะครับตอนนี้อันดับ1ก็คืออเมริกา อันดับ2คืออะไรครับ ทางด้านของ จีน อันดับ3นะครับ ก็เป็นญี่ปุ่น
อืม
4ทางด้านของอะไรครับ เยอรมัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีอินเดียเนี่ย สามารถที่จะแซงขึ้นมาได้ในอนาคตนะครับ ประชากรเท่าไหร่ กว่า 1,400 ล้านคนแล้ว เพราะอินโดนีเซียก็พยายามจะวิ่งขึ้นมาที่ตรงนี้แต่ว่าจะทำได้ขนาดไหนคนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอินโดนีเซียจะมีกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
อืม
นะครับเป็นประเทศที่ถูกจับตามองหนึ่งในกลุ่มที่เรียก Global South อินโดนีเซียก็เป็น Global South ที่อยู่ใน South Asia นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างมากเลยว่าจะเป็นไงขึ้นมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่อีกภาพหนึ่งมันก็ยังเป็นภาพเก่าของอินโดนีเซียซึ่งตลอด 20-30 ปีที่ผ่านมาก็ยังเป็นระบบเขาเรียกอุปถัมภ์เป็นระบบที่พูดง่ายนะครับเป็นเรื่องของอะไรครับอีลีทเข้ามาคุมต่างๆเหล่านี้ในส่วนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเท่าไหร่แม้ว่าในทางใดรูปแบบนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็ตามซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนนะให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งซึ่งในการเลือกตั้งปีนี้
อืม อืม
เราเห็นได้ชัดนะฮะว่าแต่ละประเทศแต่ละประเทศมันก็มีจุดที่น่าสนใจ นะครับในกรณีของรัสเซียคนก็วิเคราะห์ไม่ต้องวิเคราะห์เลยเดือนมีนานอนมาแน่นอน นะครับจนถึงกับมีการพูดตลกว่าเฮ้ย
อืม
ดูจากโพล นะครับทางด้านผู้นำของรัสเซียเนี่ยนะครับได้เท่าไหร่ครับนะครับ ดูจากโพลนะครับได้70นะฮะแต่ว่าที่เอาก็จริงๆอาจจะได้80กว่านะ เปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ก็พูดกันเป็นแบบตลกตลกว่านอนมาแน่นอนในกรณีของอินโดนีเซียก็รู้สึกเป็นการนอนมาเช่นเดียวกันแต่เป็นการนอนมาที่เกิดจากการผสมนะครับระหว่างอะไรครับซูเบียงโต
ครับ
กับทางด้านของโกโกวีนะครับคนหนึ่งเป็นประธานาธิบดีคนหนึ่งเป็นรองประธานาธิบดีซึ่งก็มี5ปีนะซึ่งเราจะต้องดูต่อไปว่าบทบาทของทางด้านของอะไรครับของอินโดนีเซียใน5ปีจากนี้ไปเป็นยังไงบ้างแต่ที่ผ่านมาก็ต้องชมนะฮะว่าผู้นำของโจโจวีเนี่ยสามารถทำให้อินโดนีเซียจำได้ไหมตอนเกิดต้มยำกุ้งเนี่ย
อืม อืม อืม
อินโดนีเซียโหเละมากเลย นะครับมีเรื่องการใช้ความรุนแรงทำอะไรต่างๆแต่วันนี้อินโดนีเซียกำลังกลับมาสู่นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดการเลือกตั้งอันนี้ก็บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับอนาคตของทางการเมืองของอินโดนีเซียเช่นเดียวกันครับ
อืม อืม
เชิญครับคุณวาริครับ
ครับ แล้วการที่โจโควิโดโดไม่ส่งลูกชายไปพรรคของตัวเองซึ่งมีเมกาวติสุการโนปุตรีอยู่เนี่ยจะไม่ถูกมองเหรอฮะว่าอ้าวไม่ loyal ไม่ซื่อสัตย์กับพรรคตัวเองทำไมส่งไปอยู่กับ ซูเบียนโตอะครับ
นั่นนะครับคนก็มีความรู้สึกคุณเลือกเอาระหว่างผลประโยชน์ กับเรื่องของอะไรครับความซื่อสัตย์ในเรื่องของอุดมการณ์ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คนใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณมันอยู่คนละพรรคอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีมันก็เห็นชัดว่า
ครับ
เขาอะไรครับเน้นทางด้านของเขาเรียกว่าผลประโยชน์หรือว่า political นะครับ อะไรครับ feasibility ความเป็นไปได้ทางการเมืองมากไปกว่าเรื่องของอะไร
อืม
political ideology เพราะฉะนั้นในแง่การเมืองนะครับเขาบอกเนี้ยเขาว่าการเมืองเป็นศิลปะของความเป็นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือเลือกทางเนี้ยที่จะทำให้ลูกเขาสามารถที่จะขึ้นบันไดนะครับมาสู่ตำแหน่งทางการเมืองได้และขณะเดียวกันก็เป็น synergy 2 บวก 2 เป็น 5นะครับเพราะว่ามีซูเบียงโต้เข้มแข็งในระดับหนึ่งโจโจวีสมัครไม่ได้ก็เอาตัวแทนมาช่วยเพราะฉะนั้นนี้ก็เท่ากับว่านอนมาแน่นอนเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลแต่การนอนมาก็ถูกเข้าตำหนิทำไมไม่ ส่งในนามของพรรคตัวเอง อันนี้ก็เป็นส่วนที่คนมองกันว่าอ๋อก็เพราะว่าจุดหมายปลายทางลึกๆก็คือต้องการสร้างเขาเรียกว่าอะไรครับระบบการสืบทอดให้อะไรครับให้เกิดขึ้นแน่นอน
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อืม
ครับเชิญครับ
อืม ครับเพราะว่าเอ๊ะเหมือนกับลูกอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่กับพรรคของเมกาวตีป่ะฮะ
ครับของเขาเป็นอย่างนี้อีกลูกอีกคนหนึ่งอ่ะสร้างพรรคใหม่เป็น Finns Party Finns Party นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือเป็นพรรคเล็กแต่ว่าโหระดมทุนได้เยอะมาก
หรือเปล่า อืม อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจบทบาทของอันนี้ลูกคนเล็กเขานะฮะอันนี้สมัครอันนี้มันลูกคนโต
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าสนใจที่จะและที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะลูกเขยเขา
อืม อืม
นะครับในกรณีนี้ก็อยู่ในตำแหน่งเพราะฉะนั้นพูดง่ายทางด้านโจโจวีก็สามารถสร้างระบบเดียวกับมาโกสระบบขึ้นมาได้เลยแต่อย่างไรก็ตามเราก็คงต้องมาดูต่อไปว่าให้การเมืองของทางด้านของอะไรครับทางด้านของอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งกำลังอยู่ในจุดผมเรียกว่าเป็น
อืม อืม
watershed แล้วกัน นะครับภาษาไทยจะแปลว่า
อืม
watershed คือจุดหักเหที่สำคัญมาก จากประเทศหนึ่งซึ่งเคยมีปัญหามาสู่ประเทศที่ตั้งหลักได้
อืม
นะครับสมัยโจโจวีแต่การตั้งหลักครั้งนี้กำลัง
อืม
ไปสู่ว่าจะก้าว ข้ามตัวนี้เข้าไปสู่ลักษณะของประเทศที่เราเรียกว่าระดับมหาอำนาจเพราะอย่างน้อยที่สุดหลายต่อหลาย หลายคนกำลังมองอินโดนีเซียในลักษณะเป็นหนึ่งในมหาอำนาจใน global south เพราะว่าในแต่ละแห่งมันจะมีเขาเรียก
อืม
global south ที่ยิ่งใหญ่ ทางด้านลาตินอเมริกาก็มองเรื่องของอะไรบราซิลอาจจะมีอาร์เจนตินาอยู่ในนั้นถ้าเป็นทางด้านตะวันออกกลางก็หนีไม่พ้นครับซาอุดิอาระเบียอิหร่านแม้กระทั่งยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์และแม้กระทั่งกาตาร์ทุกวันนี้ประเทศเล็กแต่มามีบทบาทมาก
อืม อืม
ในแอฟริกาก็จะมีนะครับประเทศซูดานแล้วก็มีแอฟริกาใต้และใน
อืม
Southeast Asia คนก็กำลังมองหนึ่งในนั้นก็คืออินโดนีเซียกำลังจะมีบทบาทเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นที่จับตาของคนที่ค่อนข้างมากพอสมควรครับ
อืม อืมครับแล้วถ้าเป็นซูเบียนโตเนี่ยฮะผลต่อประเทศไทยหรืออาเซียนจะเป็นยังไงบ้างไหมครับ
ผมคิดว่าตรงนี้นะครับต้องยอมรับว่าหลังจากนะตอนก้อนนี้เรามีอาเซียนพลัสจำได้ไหมครับ นะครับอาเซียนพลัสแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนที่เป็นประธานอาเซียนของเราคือลาว
ครับ
และก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยก็ทำได้นุ่มมากเพราะว่าตอนอาเซียนพลัสตรงนี้นะครับก็ถูกมองว่าเราเนี่ย มีท่าทีต่อทางด้านของอะไรครับทางด้านของเมียนมาในลักษณะที่มองว่าเรามีเขตแดน 2,400 เพราะเราทำอะไรไม่เป็นเอกภาพแต่วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่ก็ทำให้อะไรครับอาเซียนต่างๆเราเองก็บอกว่าเฮ้ยอาเซียนเห็นด้วยหนึ่งในนั้นก็คือเริ่มดีขึ้นในแง่นี้ว่า นะเขายอมรับเรื่องของเราในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้าน humanitarianism นะครับ humanitarian คือพูดง่ายความช่วยเหลือเหล่านี้ที่เราจะมีเขตเนี่ยจะเป็นที่ไม่ใช่เมืองไทยทำเท่านั้นเองแต่ของอาเซียนเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องยอมรับว่าในกรณีก็เป็นส่วนที่ดีขึ้นเอกภาพของอาเซียนดูแล้วมันก็จะดีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้จะมีประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพม่า นะครับจนกระทั่งเกิดมีความรู้สึกว่าประเทศไทยทำไมมีอาเซียนพลัสออกมาตรงนี้แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ก็มองในทางดีขึ้นเพราะอาเซียนรู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเยอะความเป็นเอกภาพที่สำคัญและพม่าก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญเพราะฉะนั้นการที่จะดูแลพม่าเพื่อที่จะให้กลับมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเท่านั้นเองเกี่ยวข้องกับอาเซียนเกี่ยวข้องอะไรต่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอะไรครับ Five Point Consensus ทุกอย่างก็ยังอยู่กับอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างน้อยที่สุดไอ้เรื่องของความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยมันก็แปลงจากเรื่องของประเทศไทยมาสู่อาเซียนที่ยอมรับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากทางนี้ผมก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดนะมันก็มีความเป็นอะไรครับการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านโยบายของอาเซียนต่างๆเหล่านี้จะเป็นหนึ่งเดียวเป็นไปได้ไม่ได้หรอกครับในด้านของเรื่องของอะไรครับทางด้านของการค้าการลงทุนอาจจะง่ายหน่อยเพราะเรามีความผูกพันแต่ทางด้านความมั่นคงบอกได้เลยไม่ใช่ของง่ายนักเพราะว่าอย่างลาวกับกัมพูชาเนี่ยมันเห็นชัดๆว่าจะตรงไหนแต่ในประเทศอื่นๆแม้ลึกๆนะฮะอาจจะเรียกความไม่เคยวางใจแต่ทุกประเทศจะพยายามทำเหมือนกันก็คืออะไรครับเหมือนที่อินโดนีเซียกำลังอยู่คือในด้านความมั่นคงจะพยายามไม่กลับอยู่กับค่ายไหนเป็นหลักแต่อันนี้ก็ไม่แน่นะครับเพราะในดูอย่างของอะไรครับกรณีของฟิลิปปินส์ นะครับความมั่นคงชัดหรือครับว่าอยู่ที่ตรงไหนอนุญาตให้ทางด้านอเมริกาเนี่ยฐานทัพเพราะฉะนั้นในเรื่องของเอกภาพในส่วนนี้ไม่ใช่ของง่ายนะแต่อย่างน้อยที่สุดผมก็คิดว่ามันลดเรื่องของอะไรนะปัญหาลงไปบ้างในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเมียนมานะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็คงจะต้องดูเพราะนี่บทบาทของอินโดนีเซียในการเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่มีการทำไว้เพียงแต่ว่าเขาตอนนี้ไม่ได้เป็นประธานของอาเซียนประธานอาเซียนก็กลายมาเป็นของลาวแทนครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้โดยภาพรวมแล้วก็คงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนที่เกี่ยวกับอาเซียนนะครับไม่ค่อยมากนักนะฮะค่อนข้างจะมีข้อจำกัดในตัวมันเองนะครับส่วนความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับจีนกั ทางด้านของมหาอำนาจอย่างอเมริกาก็คงจะวิเคราะห์ได้ว่าเรื่องของการค้าคงจะใกล้ชิดกับจีนเพราะแรงกดดันจากความเป็นจริงนะครับในด้านของทวิภาคีพหุภาคีอาเซียนแต่ในด้านความมั่นคงพยายามจะวางตัวให้ไม่อยู่ในค่ายใดค่ายหนึ่งครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ